ตัวน้ำมัน
ลีโอรู้ไหมลูกว่าที่ไหนนี่ลูก
เขียนอะไรมา
นะลีโอลีโอรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
วัด
พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทวดลูก
ก่อนนะยืนเฉย
พัดองค์ใหญ่
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ระวังนะครับระวังนะ
มีกรงนกด้วย
ๆนี่ค่ะหนูหันมานี่ลูกโย
แม่ลูกมันเดินเด็ก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่เป็ดตัวจริงมันขึ้นมาด้วย
อืม
ไปลูก มันหนีคนไปลูก
ไปมานี่มานี่ลง
ไป
ระวังตกน้ำลูกระวัง
พ่อดูลูกมันดิเต็มเลย
อืมอ๋อเห็นอยู่ลูกเห็นแล้ว
ไอ้มันหนีอยู่ แม่มันหนีเราอยู่ไอ้เป็ดตัวนั้นอ่ะ
มีเป็ดตัวจริงด้วย
มาครับ กองนกก็ไม่เห็น กองนกเหมือนกองไก่ แม่ข้างล่างสุดเลย
นี่นี่
อะไรลูก
ข้างล่าง
หืม มีเป็ดตัวจริงด้วย
มันกินน้ำอยู่ด้วย
อืมมีฉี่
แม่ทำไมโดนลงไป
มีฉี่เลยป่ะ
สีดำกับสีขาว
อุ้ยมีปลา
เฮ้ยไอตัวนั้นมันได้ขี้
มีปลาหรือเปล่า
มา
มีปลา
ปลา
มีปลาเล็กๆด้วยปลาอะไรไม่รู้ลูก
ปลาลายเสือป่ะน่ะลายลายดำน่ะ
มันตายยังเนี่ย
ดำ
เอ้าทำไมมดว่ายถอยหลังอ่ะ
ไหนอ่ะ
ว่ายเดินหน้าก็ถอยหลังอ่ะ
อืมเยอะเลย
ทำไมมันว่ายถอยหลังนั่นนั่นว่ายถอยหลังไม่นี่ลูก แม่มาที่นี่เจ๋งอ่ะมันว่ายถอยหลัง
<laughs>
ปลาเก่งด้วย
ปลาที่นี่เจ๋ง มันเจ๋งยังไงอ่ะลูกหึ
เอาก็มันว่ายถอยหลังได้ด้วย
โอ้โหม่วงเนี่ยโอ้โหทำโอ้โหโอ้โหให้พ่อดิ
โอ้ย
นี่ทำโอ้โหทำท่าโอ้โหให้พ่อดิชี้ชี้ชี้ไปทางขาทางพ่อเออ
หนึ่งสองสาม
มะม่วงใหญ่ อืม
แม่รักอะไร
เออ โอ้โหมีคนเดินอยู่เลย
โอ้ของขายเยอะมากเลยลูก
อืม เลิกกัน อืมยีราฟ มีรถถังด้วย
เป็น ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็มี
น้องไม่เอา
อือหือ มีไดโนเสาร์ขึ้นรถด้วยลูกเห็นไหมนะโยเห็นไดโนเสาร์ขึ้นรถไหมครับ
ถ้าไปขี่ลูกว่าเถอะ
<laughs> อุ้ย <laughs> ทำหางเขาหักอะลูก <laughs> ให้แม่เอาใส่คืน ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้หรือเปล่า นั่นแหละใส่งั้นแหละใส่เหมือนเมื่อกี้แหละ ไม่ใช่
น่ากินจังเลยมะม่วง มีว่ามะม่วงอะไรลูกเล็กเนี่ย
แม่ เสียงที่แม่บอกอ่ะไม่ได้เสียงอะไรเสียงไดโนเสาร์นี่แหละ
เออก็ไดโนเสาร์สิ เนาะ
ไดโนเสาร์มันทำอะไรอยู่อ่ะ
เห็น ลูกชิ้นลูกยักษ์ไหม
แม่ไดโนเสาร์มา
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นยักษ์
แสดง
อะไรลูกชิ้นลูกใหญ่ไหม
ลูกเห็นไหม
แม่ไดโนเสาร์มาแสดงอยู่อ่ะมันก็เลยมีเสียง
ใช่
ลีโอไม่อยากดูเลยเหรอลูก
กลัวเหรอ
ไม่อยากดูแต่มันซื้อของเล่นได้ด้วย
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมจะเอาแต่ของเล่นเลยเหรอ
โอ้อะไรเนี่ย
เห็นไหมซาลาเปาน่ากินมากเลยลูก
จับไหม ซาลาเปาไหม
ซาลาเปาน่ากินมากเลยครับ
เอา
เขาจับมะพร้าวมาฝาก
ของฝากก็เยอะแยะเลย
โอ้โหมะพร้าว
มะพร้าวดิ
รถ
แม่ไปเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
เขาเอาของมาขายไงลูก
ใจ รักกัน บอกกัน ตรง
มีของเล่นบ้างไหม
ปล่อยใจสู่เพียงกัน
แม่
ตาม
เจอพระองค์ใหญ่และนั่งอยู่
ขนาด
<laughs>
นี่ปลา
โอ้โหปลาตัวเบ้อเร่อ
ชีวิตไม่พ้น
เอาตังค์หยอดเหรียญดิ
ขึ้นลงก็แค่
ดูน้องไงเนี่ยอย่าชนน้องนะครับ
นั้น
เอาตังค์
อยากจะขึ้นอย่างนั้น
เอาตังค์หยอดให้พี่เขาดิ
ให้นานนาน
ตังค์ในเป๋าหยอดให้พี่เขาดิ
เร็วๆลูก
ตะวันชิงโพ ชิงฉกจากไป
ปรบมือให้ด้วยลูกปรบมือให้
ตบมือหน่อย
ลา
ด้วย
พร้อมไหมเพลงพร้อมไหม
จากหายไป
เพลงพร้อมไหมตบมือหน่อย
ปรบมือด้วย <laughs> ไปเดินไปลูก
ขอบคุณครับ
แม่พี่เขามีกระเป๋าให้หยอดตังค์
เออ
นู่นเจอแล้วนู่นนั่งอยู่น่ะ
เจ้ารัก เจ้าเอ๋ย ทุกคน อย่างนั้น ยังต้องมาปิดบังใจ
อ้าวเขามีที่ให้เล่นของเล่นด้วย
ตน
อืม
ใช่ไหม
ตะวันชิงโพ ชีวิตไม่พ้น
แม่ถ่
ขึ้นลงก็แค่
ายหนูหยอดได้ด้วยอ่ะ
นั้น
เออถ่ายไม่ต้องหยอดถ่ายแม่ถ่ายอ่ะเอ๊ะแล้ว
อยากจะขึ้นอย่างนั้น ให้นานนาน
แม่
ตะวันชิงโฉบ
หนูมองเห็นมีใครหยอดไหมอ่ะ
ชิงฉก
แล้ว
จาก
หยอดอะไรครับ
หยุดเอาตก
ตังไง
ลา
<laughs>
จาก
หยอดอะไรนะ
ไป
ตังไง
ตัง
หยอดที่ไหน
อ่ะเร็ว
นั่นไง โอ้โหมีช้างลอยอยู่ด้วย
มีช้างด้วย
นี่ไง โอ้โหขอไปดูนะนี่ไง
ไหน
นี่ไง
<laughs> ทำไมต้องเสียงดัง
นี่ตัวเนี้ย
อย่าเสียงดังสิครับ
จะลงเอง
ระวังนะระวังนะครับระวังนะ
เออตรงนั้นแหละยืนงั้นแหละลูก
แม่เราจะลงยังไง
<laughs> เดี๋ยวแม่เอาลง
นี่
ไปต่อ
เก่งมากมาก
มองเห็นว่ามีใครหยอดป่ะอ่ะ
ไปต่อ
มีรูอยู่แต่เขาไม่ให้หยอดหรอก
หยอดไม่ได้ โอ้โหมีที่เที่ยวเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับ
กล้วย
นี่เร็วเนี่ยทำท่าเหมือนตัวการ์ตูนดิ
อะไรอ่ะ
ทำท่าหวัดดีครับเหมือนกัน
อะไรอ่ะจะเข้าแล้ว
ไม่ใช่นี่ทำท่าหวัดดีครับเหมือนลูกเลยลูก
แม่หนูอยากเข้าแล้ว
อะไรแม่
ไม่ได้ลูกไม่ได้
นี่หวัดดีครับเหมือนเขาดิลูก เนี่ยหวัดดีครับ
สวัสดีครับเห็นไหมน่ะเห็นเขาสวัสดีครับ
ทำไมผมจะเห็นไหมเนี่ย
ยืนข้างๆเขาเนี่ยแล้วหวัดดี
มีน้ำด้วยเหรอ
หวัดดีครับเหมือนเขาดิเลยหาหน้ามาเร็ว
แม่เขามีน้ำด้วยเหรอเอ้ย
น้ำฝนไงฝนตก
โต เอาหวัดดีครับเหมือนเขาเลย หวัดดีครับเหมือนลูกเขาเนี่ย หวัดดีครับ
พอแล้วไม่เล่นแล้วลูก
ไป ไปเลยเดินต่อเดินต่อ
<laughs>
เดิน
ไปเดินไปหาแม่ลูก
มีน้ำมันหยอดได้ไป ดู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 
มาเร็วมาเร็ว
เปียกเปียก เด็กนู้นก็มี
ไปเดินไปกับแม่
เด็กนู้นก็มี
ไปตรงพระองค์ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวไปให้อาหารปลา
ไป ให้อาหารปลาแล้ว
อย่าดื้อสิลูก
แม่หนูอยากไปดูเที่ยวที่ด้วย มีรถตู้ด้วย แต่มันคือของเล่นอ่ะ
ของเล่น
อยากได้
มีแล้วมีเยอะแล้วลูก
ทำไมหนูชอบรถเหล็กรถตู้คันนั้นคันนึงที่เป็นรถเหล็กอ่ะ
อืม
ไม่มีรถตู้มาคันนึง โอเคกำลังซื้อ
อันนี้ร้านอะไรลูกเนี่ยร้านอะไร
อะไร
อันนี้ร้านอะไร
เว้ย
ขนมอะไร
เว้ย
ร้านขนมอะไร ขนมอะไร
แม่ดูดู
ตัวอะไร
ไม่พูดหรอกลูกมัน
ไข่ขนมไข่
ได้
ดูดิกีตาร์เหมือนเมื่อกี้
ไปเอาตังค์ให้นักร้องหน่อยเร็ว
ตังหยอดให้หน่อยเร็วๆตังหยอดให้นักร้องหน่อย
อ่า
อืม
ตบมือให้หน่อย
ตบมือด้วย
เลย
<laughs> ลีโอเดินกับแม่สิลูก มันร้อนลูก
หาเหรอ
เดินกับแม่มันร้อน
ไอห่านปลากัน
อืม
เดี๋ยวเราให้อาหารปลากัน
แม่มันมีที่เป่าด้วยเหรอ
ปั่นน้
แม่ แม่ แม่มันจักรยานอาบน้ำจระเข้เลยอะ เว้ย เป็ดลอยอยู่ด้วยเอาแล้วมันลงไปไงอะ
ำว่ายน้ำ
แต่เมื่อกี้ที่มันเป็นของจริงที่เราไปถ่ายเป็ดปลอมอ่ะ เอาแล้วมันลงมาได้ไง คนนั้นเขาหมุนลมเมื่อกี้ ตาไปซื้ออาหารมา
ไหว้พระก่อนนะครับค่อยให้อาหารปลา
ตาไปซื้ออาหาร
ลีโอเอาตังค์ในกระเป๋าลีโอไปทำบุญนะ
โอเค แม่อะไรหมุนด้วย
เอาไว้ให้หยอดตังค์
เอาเหรอคะ เอาเหรอคะ มันให้เหรียญนะอวย แม่นกมันแม่มันไปทำบุญด้วยไอ้นกตัวนั้นอ่ะ
นกไปไหว้พระ
นกจะไปทำบุญกับพี่ลีโอมั้ง
ไปแล้วมันเดินไปเรื่อยๆ มันเดินไปเรื่อยๆ
ลีโอก็เดินไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะครับ
มันลงไปแล้ว มันจะนี่
มาริโอ bye bye
เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
มา bye bye หน่อย เอาโยนเร็วๆ
ไหว้พระดีๆลูก
พระนอน ไปเลี้ยงอาหารปลา
แม่
หาอาหารปลาลูกไป
ฮะเขาเปิดเห็นนมเลย
นี่เห็นไปเลี้ยงอาหารปลาไปใส่รองเท้ารองเท้าอยู่ไหน
ไปเลย อาหารปลามันอยู่
ตรง
บนนั้นแหละ
มี5 บาทหรือเปล่าล่ะฮะ
10 บาทพอดี
10 บาทไง
หยิบไปถุงหนึ่งลูก
นี่ไง ฮ่าฮ่าตรงนี้ดีกว่านะ
ตรงไหนดี
ตรงนี้
ดูสิปลาเยอะหรือเปล่า
แม่ มาตรงนี้หน่อย
ปลาเยอะหรือเปล่า
นั่นไงปลาตัวนี้
อย่าปีนอย่าปีนไม่เอาเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งให้
หรอหนูไม่เห็นหนูมองไม่เห็น
นู่นตรงนู้นมีเก้าอี้นั่งนะที่รัก
เดี๋ยว ไปยืนบนเก้าอี้ก็ได้ลูก ถอดรองเท้าก่อนนะ
ถอดรองเท้าให้หนูหน่อย
ไม่ต้องถอดหรอกยืนได้
เดี๋ ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะ
เออ
โอ้ปลาเต็มเลย
เห็นไหมลูก
เต็มเลย
เหมือนปลาทับทิมเลย
ใช่
หาเยอะเปล่าลองทิ้งไปสิ
อิ่มนะ
ปลาอิ่มแล้วมั้ง ลองโยนไปดิลูกโยนไปไกลๆสิ ปลาอิ่มแล้ว
ฮะมันอิ่มเลยเหรอ
<laughs> มีไหมมีปลาไหม
เอาตัวนี้ก่อนนะ
ปลาอิ่มแล้วดูแล้วอะ
<laughs> คนมาให้อาหารปลาเยอะไง ไปโน่นแล้วไม่มาสนใจกินอาหารเลย
เฮ้ย เสือใส่ตัวเลยอ่ะโอ้ย
ไม่มาเลย อิ่ม
สงสัยปลาจะอิ่มแล้วเดินว่ายน้ำไปโน่นแล้วปลา
พอละหมดก็หมด
เทเลย
นะโอเค
เทเลย
อุ้ม ปลาไม่กินเลย
จะไม่มากินเลย
ปลานอน ดูดิว่ายมายังไม่กินเลย
ปลาไม่กินเหยื่อเลยสงสัยปลาอิ่มแล้วลูก
อิ่มอ่ะ
แม่เอาไปกิน
ทิ้งขยะ
เฮ้ย
เอาไปทิ้งขยะลูก
ลงมา
นอนอีกตัวนึง
ลงมา
แม่อาหารมันเต็มเลย ดูอาหารมันเต็มเลย
ไม่ถึงหรอกต้องตั้งอย่างนี้สิ
<laughs>
ไข่ไปอย่างนี้
กลางได้หรือเปล่า หนักไหมลูก
ไหวป่ะ
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวให้แม่ถือให้ลูก
ไปหันหน้ามา
ลีโอก็เดินกับแม่นะครับ
เดินช้าๆดิ
ไม่ต้องวิ่งลูกเหรอร้อนเหงื่อออก
ไม่ได้วิ่ง นี่เดินทางนี้นี่
เดินแบบนี้
<laughs> เดินแบบไหนเราแบบนั้นนะ
นี่เดินแบบนี้
<laughs>
มาเข้าร่ม
ลมดีกว่าร้อนลูก
มัน
ปลาไม่กินเลย
เดินเดินดีๆเดิน
นู่นนู่นนู่นไอเป็ดยักษ์อะเรามาตั้งไกล
เป็ดเหรอ
แม่เรากลับหา เป็ดยักษ์ทำไมไปหาไอเป็ดยักษ์อะ
เดี๋ยวเราก็ไปทางนั้นแหละ
<laughs> เราต้องกลับไปรถเราอยู่ตรงนั้นลูก
รถเราอยู่ นี่
<laughs> เต้นท่าอะไรอย่างนั้นล่ะลูก บายกับแม่
ไม่เอาไม่เป่า เป่า
ทำไมแม่ใช้ใหม่ เอาแม่ซื้อใหม่ได้ไงอ่ะ
เดินไปเลยครับ
เขาร้องเพลง
เอาลองก่อนเดี๋ยวตก
อือฮึ เอาลูกรออะไรครับ
ดูนักร้อง
นี่มันมีหลายที่นักร้องอ่ะ
แม่คือโล่งเหรอลูก
นี่คือร่มก่อนรอแม่แป๊บหนึ่งลูก
แม่เขาไม่ เขาเอาร่มสีชมพูทุกอัน
อืม
ฝั่งนี้แดดร้อน มีห้องน้ำอยู่
มันเป็นของปลอมไงโบกมือ bye bye หน่อยโบกมือทักทายหน่อยเร็ว เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับบอกดิ
พบกันใหม่ครับ ไปเลยขึ้นไปเยอะ
นู่น
บายบาย
กลับก่อนนะครับที่ลูก
ก่อนนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่ช่องกันอุ
โอเค